คุณระวัง
คุณ ฉันขอโทษนะที่เป็นต้นเหตุให้คุณมารับคอแทน
ไม่เป็นไรคุณรีบเข้าไปสมัครงานเถอะ
ไม่เป็นไรแน่นะ
แน่สิคุณรีบไปเถอะ
ได้ได้ ขอบใจนะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวนะ คุณรู้ได้ไงว่าฉันจะไปสมัครงาน
เออ คือ เออ อ๋อ ก็ผมเห็นคนที่เขาสาดน้ำใส่คุณเขาคุยกันนะสิ
แต่คุณเพิ่งเจอพวกเขานะและ
นี่คุณ จะถามอีกนานมาเนี่ย หน้าผมแข็งกันหมดแล้วนะผมจะรีบไปอาบน้ำ
อ๋อ ขอโทษนะ งั้น เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
ครับ
มาสิมาสิมาเลยมาสิมามา เฮ้ย ในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้วแล้วพวกเราจะรบกันไปใหญ่
ถ้าอย่างนั้น พวกเธอต้องวางถังน้ำลงบัดเดี๋ยวนี้
ไม่เหตุใดเราต้องวางก่อน ถ้าเราวางก่อนเราก็เปียกนะสิ พวกเธอนั่นแหละวางลงบัดเดี๋ยวนี้
งั้นพวกเราวางพร้อมกัน หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม ถอยเลย ฉันเข้าก่อนหยุดมันไปยืนตรงนู้นเลยไปเลิกทะเลาะกันสักทีได้ไหม หนี เหม็นกลิ่นอะไรเนี่ย
อ้าวหนู มากินข้าวเหนียวส้มตำด้วยกันไหม
หนี
ไม่หรอกป้า ระดับพวกเราเป็นถึงว่าที่เลขาของคุณชายบ้านนี้ จะลดตัวลงไปกินกับป้าเนี่ยนะ ฝันไปเถอะ
ตามใจแซ่บเวอร์นะจะบอกให้
ไปเถอะพวกเราไปนั่งรอคุณชายลงมาคัดเลือกกันดีกว่า
ไปไป
โห หอมจัง น่าทานจังเลยนะคะคุณป้า
มาทานด้วยกันไหมลูก
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ หนูเกรงใจ
นั่นไงท้องมันบอกว่าอยากกินส้มตำมาเร็วป้าจะได้มีเพื่อนนั่งกินอร่อยกว่ากินคนเดียวนะลูก
ก็ได้ค่ะป้า
เอามานั่งเลยลูกนั่งเลย นี่นี่นี่
ขอบคุณค่ะ
เอากินไก่ด้วยสิลูก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็อร่อยนะลูก
อืม ขอบคุณค่ะ
ดูสิ นั่งกินกันอย่างกับเป็นเจ้าของบ้าน
หรือว่าป้าเขาจะเป็นเจ้าของบ้าน
แต่งตัวแบบนี้ หน้าตาทรงผม ราศีคนจรชัดๆฉันว่าน่าจะเป็นแม่บ้านมากกว่า
อืม
จริงด้วย
คุณชาย
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะคุณชาย
สวัสดีครับ ผมต้องขอขอบคุณพวกคุณมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาสมัครเป็นเลขาผม แต่ตอนนี้ผมได้ผู้ที่เหมาะสมแล้วครับ คนที่ผมคิดว่าเหมาะสมที่จะเป็นเลขาของผม
ต้องเป็นฉันแน่ๆ
ฉันต่างหาก
นั่นก็คือ
ฉันเท่านั้นที่จะได้เป็นเลขาของคุณชาย
คือคุณครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อออมสินค่ะ
ยินดีด้วยนะครับคุณออมสิน
ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะลูก
ฉันไม่ยอม ยังไม่มีการทดสอบพวกเราเลยนะคะ
ใช่ แค่นั่งกินส้มตำกับแม่บ้าน แค่นี้ก็ได้เป็นเลขาคุณชายแล้วเหรอคะ
แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ
แล้วผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างผม เขาไม่ใช่แม่บ้าน แต่เขาเป็น คุณแม่ของผม
คุณแม่ ขอโทษค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะคะขอโทษค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พวกคุณ คงจำผมไม่ได้สินะ
คุณชาย หนูขอโทษจริงๆนะคะ ใช่ค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเป็นคุณชายค่ะ
ที่แท้ คนที่ช่วยฉันก็คือคุณชายเองเหรอคะ
ใช่ครับผมเอง
อ้าว ไม่มีธุระอะไรแล้ว ก็เชิญพวกเธอกลับได้เลยนะ
เอาไงดีพวกเรา กลับสิ โดนไล่ขนาดนี้แล้ว เสียเวลาจริงๆ เป็นอะไรหรือเปล่าปีเตอร์
คิดถึงแม่เนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยววันหยุดก็ได้กลับไปหาแม่แล้ว
ปีเตอร์ลูกหมู
แม่ แม่แม่มาได้ไงครับเนี่ย
แม่นั่งรถต่อมานะลูก ขอบใจจ้ะ
โอ้โห ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ยแม่
มีแต่ของแซ่บๆของพวกหนูสองคนทั้งนั้นแหละลูก
ป้าป้าถ้าอย่างนั้นพวกเราไปกินข้าวกันดีกว่า
ไปลูกไป
อืม
เป็นไงลูกอร่อยไหม
แซ่บมากเลยจ้ะแม่
แซ่บก็กินเยอะๆนะลูก เออนี่พวกหนูสองคนก็คบกันมานานแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานกันล่ะ ที่แม่ถามแม่ไม่ได้อะไรหรอกนะ แม่เห็นพวกหนูสองคนอยู่ด้วยกันมานานแม่ไม่อยากให้คนอื่นมองไม่ดี แม่ก็เลยคิดว่าแม่จะจัดงานแต่งให้พวกหนูดีไหม
แต่หนูตัวคนเดียว ไม่มีญาติผู้ใหญ่เลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวแม่ช่วยจัดการให้เอง ส่วนเรื่องสินสอดลูกๆไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่จะเตรียมไว้ให้จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับแม่
ขอบคุณนะคะ
จ้า
งานแต่งเหรอ
อืม ใช่
จัดงานแต่งได้ประหยัดดีเนาะ ขนาดการ์ดงานแต่งเนี่ยยังไม่ลงทุนเลย
พอดีงานแต่งเรามีงบจำกัดน่ะ ก็เลยชวนแค่พวกญาติๆแล้วก็คนสนิท
ฉันก็คิดว่างั้นแหละ งบแค่นี้ก็คงจุแขกในงานได้ไม่เกินสิบคน
จริงๆจะงานเล็กหรืองานใหญ่ ก็ไม่สำคัญเท่าเจ้าของงานมีความสุขหรอกนะ ใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้น
นี่สินะ ข้ออ้างของคนไม่มีเงิน ผู้หญิงทุกคนเขาก็อยากมีงานแต่งหรูๆกันทั้งนั้นแหละ จริงไหมลูกหมู
งั้นเอาเป็นว่า ถ้าเธอว่างก็อย่าลืมไปร่วมงานนะไมค์
จ้ะ ฉันจะพยายามนะ
ดีใจด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่นะเพื่อน
ขอให้พากันเจริญเจริญ มากกว่าตอนนี้ที่เป็นอยู่นะลูกหมู แต่งงานแล้วก็สร้างฐานะกันก่อน อย่าเพิ่งรีบมีลูก สงสารเด็ก
ยินดีกับบ่าวสาวของแม่ด้วยนะลูก นี่จ้ะของขวัญวันแต่งงาน
ขอบคุณค่ะแม่
ยี่สิบ ของขวัญวันแต่งงาน ให้ลูกแค่ ยี่สิบ สมฐานะเธอดีนะลูกหมู
ขอให้พวกหนูทั้งสองคนอยู่ครองคู่ไปจนแก่เฒ่าเลยนะลูก หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันนะ
ขอบคุณนะครับแม่ที่คอย support พวกเรามาโดยตลอด
ขอบคุณนะคะ พวกเราสัญญาค่ะ ว่าจะรักและดูแลกันตลอดไป
หรอ ดูแลกันได้จริงหรอ คนบ้านนอก ดูแลคนบ้านนอก เดี๋ยวมันจะไม่มีเงินแล้วนะ ขนาดรุ่นแม่ยังได้แค่ยี่สิบ แล้วรุ่นลูกพวกเธอจะได้เท่าไหร่เนี่ย
เธอรู้ได้ยังไงว่าคนบ้านนอกไม่มีเงิน
จะยากตรงไหนล่ะคะป้า ดูจากสภาพงานแต่ง ก็รู้ละว่าไม่มีเงิน
ไม่ ฉันขอละ
ทำไมล่ะลูกหมู ก็ฉันพูดเรื่องจริงนี่ เธอรับไม่ได้หรอ
เผอิญว่าสิ่งที่เธอคิดมันไม่ใช่เรื่องจริงนะสิ หนูลองเปิดในช่อดอกไม้ดูสิลูก
นี่มันโฉนดที่ดินนี่ครับแม่
ใช่จ้ะโฉนดที่ดินยี่สิบล้าน เป็นของขวัญงานแต่งของพวกหนูนะลูก
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน
โอ้โอ้แม่ไปเอาเงินจากที่ไหนมาซื้อครับเนี่ย
นั่นสิ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ที่ดินผืนนี้เป็นของปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษของบ้านเรา เป็นที่ดินทำกินของพวกท่าน แม่ตั้งใจเก็บไว้ให้พวกหนูเลยนะ
ขอบคุณมากนะครับแม่
ขอบคุณค่ะ
เป็นไปได้ยังไง อย่างนี้ก็แปลว่าพวกแกรวยกับฉันเป็นร้อยเท่าเลยนะสิ
นี่หนู ฉันจะบอกอะไรให้นะ เรื่องบางเรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่หนูคิดหรอกนะ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนอื่นจากความคิดของตัวเอง เรื่องที่มันเป็นเรื่องของคนอื่น เราไม่จำเป็นต้องยุ่งเสมอไปนะลูก
ค่ะ ไม่ขอโทษค่ะ ต่อไปนี้ไม่จะไม่ยุ่งเรื่องของใครอีกแล้วค่ะ ว่าที่สามีฉันจะได้สักครึ่งหนึ่งของพวกเขาไหมเนี่ย
ก็ใช่นะสิ ก็เรื่องที่ฉันกับเดี่ยว เสนอขายกองทุนประกันกับเธอไงบีม
อ๋อ เรื่องนั้นเอง คือพอดีแฟนฉันยังไม่เห็นด้วยที่จะเอาเงินก้อนไปแช่ไว้เฉยๆน่ะ
อ้าวเหรอ งั้นเอางี้ ฉันกับวาขอเข้าไปคุยกับแฟนแกโดยตรงเลยได้ไหม ฉันเชื่อว่าพอแฟนเธอได้ฟังพวกเรา present แฟนเธอจะต้องเปลี่ยนใจแน่นอน
ใช่ จะได้ถือโอกาสนัดทานข้าวด้วยกันเลยดีไหม
อืม ก็ได้นะ งั้นเดี๋ยวฉันบอกแฟนฉันให้
โอเค งั้นเจอกันนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตามแผน คิดถึงจังเลย เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดี แล้วพวกเธอล่ะ เป็นไงบ้าง
พวกเราก็สบายดี
เออแล้วนี่แฟนเธอไปไหนละบีม ฉันยังไม่เห็นเลย
อ๋อ อยู่อู่ซ่อมรถข้างๆเนี่ย ไปไหม เดี๋ยวฉันพาไป
อืม ไปสิ ก็ตั้งใจมาหาแฟนเธออยู่แล้วนี่
ไป งั้นตามฉันมาเลย พี่มิวอยู่ที่นี่แหละ
สงสัยแฟนยายบีมเป็นเจ้าของอู่แน่เลย เพราะยายบีมเป็นเจ้าของโรงแรมนี่นะ
นั่นสิ งานนี้เราต้องไม่พลาดนะเดียว
ไป
พี่มิว พี่มิว ออกมาหาเพื่อนบีมหน่อย เพื่อนบีมมาหา
บีม
มา บีมช่วย
ขอบใจ
อี
เนี่ยเหรอแฟนเธอ
ใช่ นี่พี่มิวแฟนฉัน พี่มิว นี่เพื่อนบีมวากับเดี่ยว
สวัสดีครับ ยินดีที่รู้จักนะครับ อ๋อ ผมขอโทษครับผมลืมไปผมมือเลอะอยู่
นี่บีม แกกล้าจับไปได้ยังไงมือดำๆแบบนี้มันทำให้แกดูสกปรกไปด้วยรู้หรือเปล่า
เดียวแกก็พูดเล่นตลอดเลย ไปไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า พี่มิ้วไปล้างมือเลยแล้วเจอกันที่โต๊ะนะ
ได้ได้
ไปเลยไป
สงสัย เราต้องเปลี่ยนแผนแล้วล่ะวะ
เปลี่ยนแผน ยังไงเดี๋ยว
เราต้องทำให้ยายบีม เลิกกับไอเด็กอู่คนนี้ ดูน่าจะง่ายกว่าเพราะถ้าไม่มีมัน ยายบีมต้องสนใจกองทุนเราแน่นอน
ฉันก็ว่างั้นแหละ โอ๊ยเท้าใครอะ บีมเนี่ยแฟนแกเอาเท้ามาเขี่ยฉัน ฉันไม่โอเคนะ
ผมไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ทำอะไร ก็เห็นอยู่ว่าแกมาเขี่ยเท้าแฟนฉันคิดจะลวนลามแฟนฉันเหรอฮะ
เออไม่ใช่นะผมไม่ได้ทำจริงๆ
นี่แกหาว่าฉันโกหกเหรอ
พอได้แล้ว ยังไงฉันก็ขอโทษแทนพี่มิวด้วยนะวา
บีม
พี่มิวเขาอาจจะแค่แกล้งเล่น เขาก็ขี้เล่นแบบนี้แหละ ยังไงต้องขอโทษพวกเธอที่ทำให้ตกใจด้วยนะ
อืม งั้นก็ช่างมันเถอะ
โอ๊ย ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
ไม่เป็นไรครับ บีม เดี๋ยวผมไปห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมา
พี่มิ้วบีมไปด้วย
เออบีม เออฉัน ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ ว่ามีธุระด่วนจะคุยกับแก
เออ แต่ว่า
นี่มิวเขาเป็นผู้ชายไม่เป็นไรหรอกนะนี่ก็โรงแรมของแกทำเป็นห่วงไปได้ เรามาคุยธุระกันดีกว่ามา
เออ อืมก็ได้
เดี๋ยวฉันมานะ
คุณ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะฉันถูกลวนลามช่วยด้วยค่ะ
ผมเปล่านะครับ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
นั่นเสียงวาดิ เกิดอะไรขึ้นอ่ะรีบไปดูกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ฉันลืมไปว่าที่โรงแรมมีกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิด
เรารีบไปดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะฉันถูกลวนลามช่วยด้วยค่ะ
เปล่านะครับผมไม่ได้ทำนะครับ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ว้า
เดี๋ยวช่วยวาด้วยแฟนบีมรังแกวา
เออไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรแกมากอดฉันแล้วยังมาลวนลามฉันอีก
ว้ากลับเร็วอยู่ไม่ได้แล้ว
จะกลับทำไมล่ะแผนจะสำเร็จอยู่แล้วนะ
สำเร็จกับผีอะไรโอ้
รีบพากันออกไปจากโรงแรมฉันเดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจจับ
ตำรวจไม่เอาครับไม่เอาครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวเรื่องงานขายประกันกองทุนสุขภาพของพวกเราล่ะ
จะโดนตำรวจจับอยู่แล้วจะห่วงอะไรอีกไปแล้ว
เสียทั้งเงินเสียทั้งหน้าเสียทั้งงานเสียทั้งเพื่อนเลยอ่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก